ก็เลย ทางสมาคมนะคะได้มาค่ะกำแพงรั้วนะคะกำลังทำกำแพงรั้ว คำเปิดภพภูมิและการอุทิศบุญ แผ่กุศล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะมามิหังอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ บัดนี้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าตั้งใจทำหน้าที่ของการเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้ว ข้าพเจ้าตั้งใจสร้างกุศลและคุณงามความดี ประพฤติปฏิบัติในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากว่าข้าพเจ้ายังไม่รู้ ยังไม่เห็น ยังไม่ได้สำเร็จกิจอันใด ที่ข้าพเจ้าได้เคยอธิษฐานไว้ ในสถานที่แห่งใด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่สัมผัสเกี่ยวข้อง ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานญาติมิตร คนที่มีพระคุณ ณ ที่สถานแห่งนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย โปรดรับรู้ในการมาของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ข้าพเจ้าขอให้บุญกุศลที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้แผ่พลังบารมีธรรม อันเป็นความจริงว่าเราต้องเกิด แก่ เจ็บ ตาย และต้องพลัดพรากจากของรักของพอใจ พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ได้รับแต่ความทุกข์ทรมานใจ ความคับแค้นใจ ความโศกเศร้า เสียใจนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้สัมผัส เพราะข้าพเจ้าได้เกิดมามีร่างกายครบ สามสิบสอง ย่อมสัมผัสถึงความทุกข์ได้จริง ได้รู้แจ้งแห่งคำสอนนั้นแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้าได้มายืนอยู่ณตรงนี้ ขอให้ทุกท่านที่ข้าพเจ้าไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า หรือหากท่านจะให้ข้าพเจ้าได้เห็น จงปรากฏกายแก่ข้าพเจ้าในตาใน ให้ข้าพเจ้าได้สัมผัสถึงความรู้สึกของท่าน หรือท่านผู้ใดมีอะไรจะบอกแก่ข้าพเจ้า ก็โปรดแสดงมาภายในใจข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าได้สัมผัสรู้ความจริงนั้นๆ และหากข้าพเจ้ามีบุญ มีวาสนา มีบารมีพอ มีพร้อม ที่จะให้บุญแก่ท่าน ก็ให้ท่านจงมาน้อมรับบุญแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้มีสิ่งใดที่จะมาร้องขอหรืออ้อนวอนให้ทุกท่านให้แก่ข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้ามีอยู่สิ่งเดียวคือความจริงที่จะบอกและนั่นคือบุญกุศล หากข้าพเจ้ามีมากพอแล้วท่านเห็นแสงแห่งจิตข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าก็มอบให้ท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอให้ท่านได้รับพลังแห่งข้าพเจ้าด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในภพภูมิต่างๆ แม้ว่าข้าพเจ้าจะไม่รู้จักท่านก็ตาม ท่านสามารถมาอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าได้เลย ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ข้าพเจ้าไม่เคยคิดที่จะอาฆาต พยาบาทหรือจองเวรแก่ผู้ใด หากว่าข้าพเจ้าเคยทำอะไรไว้ในคำพูด คำสัญญา คำสาบาน หรือแม้กระทั่งคำสาปแช่งที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยกล่าวและได้ติดค้างไว้แก่ผู้ใดก็ตาม บัดนี้ข้าพเจ้ามีกายเป็นมนุษย์แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับรู้ว่าข้าพเจ้าไม่มีเจตนาณชาติที่แล้ว ข้าพเจ้าไม่รู้ แต่ชาติปัจจุบันข้าพเจ้าไม่ได้มีจิตมีความอาฆาตพยาบาทหรือจองเวรต่อผู้ใดเลย และสิ่งที่ข้าพเจ้าได้พูดเป็นความสัตย์จริง หากท่านรับรู้แล้ว ยังอาฆาตพยาบาทจองเวรข้าพเจ้าอยู่ ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรม เพื่อให้เราทั้งหลายหลุดพ้น ซึ่งวิบากกรรมแห่งกันและกัน ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ และขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้ามีนี้ ไม่ว่าแสงบุญของข้าพเจ้าจะสว่างไสวขนาดไหน ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ข้าพเจ้าให้ได้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอให้สถานที่แห่งนี้จงเป็นสถานที่เปิดแสงสว่าง เปิดภพภูมิ เปิดดวงตาแห่งธรรม ได้น้อมนำท่านทั้งหลาย ได้มานำการปฏิบัติแห่งการบูชา คุณพระรัตนตรัย หากท่านทั้งหลายยังติดภพ ติดภูมิ ติดค้างอยู่ณสถานที่แห่งนี้ เพราะความโลภ ความโกรธ ความหลง ความพยาบาท อาฆาตทั้งหลายอยู่ ยังวกวนอยู่ในความแค้น ความที่จะเอา อัตตาตัวตนนั้น ทำให้ไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น หรือหลุดพ้นก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายจงสละมันออกไปซะ ให้จิตใจของท่านสู่ความบริสุทธิ์ ความเบา ละความอาฆาตทั้งหมด ความผูกพยาบาท คำสาปแช่ง ที่ทำให้สถานที่นี้มันมืดมน ขอให้สถานที่นี้จงมีแสงสว่างแห่งพระรัตนตรัย ขอแสงธรรมนั้นจงสู่พื้นแผ่นดินพระแม่ธรณี ขออนุญาตเปิดภพภูมิทั้งหลาย
สำหรับวิธีการนะคะนี่ก็คือการวัดนทรายนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เขียนก็
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลวงพ่อปฏิบัติบูชาให้นะคะสามวัน
ตัสสาเกสีสโต
ในวันวันครบเรียบร้อย
ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มารเสนาปฏิฐาตุง อาสักพลโตปรายิงสุ ปาริมานุภาเวนะ มารเสนาปราชิตา ทิโสทิสังปรายันติ วิทังเสนติ อาเสสโตพระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว สังขาตังโรกังกะวิทู ลูกขออนุญาต ขอพระแม่ธรณี ช่วยเปิดให้ภูมิต่างๆ ได้รับแสงบุญ ขอพระแม่ธรณี จงประทานพรให้ข้าพเจ้า ได้นำแผ่บุญในครั้งนี้ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติในสามวันนี้ และบุญทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้ให้ทาน รักษาศีลห้า รักษาศีลแปด การสวดมนต์ การเจริญจิต สมาธิภาวนา และบารมีสิบ ขอพระแม่ธรณีจงเป็นสักขีพยานในการครั้งนี้ แผ่น้ำนี้ลงธรณี แผ่ไพศาล ให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย ได้รับบุญ ให้ดวงจิต ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ตกค้างอยู่ในณสถานที่แห่งนี้ ทำให้สถานที่แห่งนี้มันมืดมน ขอให้ได้บังเกิดแสงสว่าง เปิดความเจริญรุ่งเรือง เปิดบุญ เปิดบารมี เปิดวาสนา เปิดการงาน เปิดการเงิน เปิดบุญวาสนา ผู้ที่มีอธิวาสนาทั้งหลาย ได้บังเกิดดวงตาเห็นธรรม และได้ลดความอาฆาตพยาบาท ได้ปลดปล่อยภูมินั้นซึ่งกันและกัน ณ กาลบัดนี้เธอ
วัดโนนทรายนะคะ บ้านหนองหมากแก้วนะคะ ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตบอกบุญทุกท่านนะคะ มาร่วม สร้างกำแพงนะคะ กำแพงวัดไม่มีนะคะ ตอนนี้กำแพงพังลงนะคะ ต้องทำกำแพงใหม่นะคะ เนี่ยยัง ขาดปัจจัยในการทำกำแพงนะคะ ก็ขออนุญาตบอกบุญกับผู้มีบุญมีวาสนาทุกท่านนะคะ ร่วมสร้างกำแพงวัดนะคะ ไม่มีกำแพงเลย
ที่วัดโนนทราย บ้านหนองหมากแก้ว ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญวาสนาทุกท่านนะคะ ร่วมสร้างกำแพง จะได้เป็นกำแพงแก้ว ให้กับทุกๆท่านในทุกภพทุกชาตินะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ